ทุกวัน มีผู้ป่วยที่รอคอยโอกาสในการมีชีวิตใหม่ และคุณสามารถเป็นแสงสว่างให้กับพวกเขาได้ด้วยการบริจาคอวัยวะ ศูนย์บริจาคอวัยวะของเราเป็นศูนย์กลางในการประสานงานเพื่อให้การบริจาคเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและโปร่งใส ขั้นตอนง่ายๆ ในการเป็นผู้บริจาคอวัยวะ หนึ่ง ลงทะเบียนความประสงค์ผ่านเว็บไซต์หรือที่ศูนย์บริจาคอวัยวะ สอง แจ้งให้ครอบครัวรับทราบถึงความตั้งใจ สาม เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม อวัยวะจะถูกนำไปช่วยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการ
อืม ในส่วนของ อ่าคุณน้าเนี่ย เปิ้นมี มีโอกาสที่ว่าอวัยวะเปิ้นสามารถ ปลูกถ่ายไปยังผู้ป่วยอื่นได้เนี่ย โอ้รู้สึกรู้สึกดีใจ และ ในบรรดาญาติเนี่ย พอกลับมาคุยกันแล้วปุ๊บบ่มีใครคัดค้านบ่มีใครนี่เลยทุกคนเห็นดีเห็นงามกับการบริจาคครั้งนี้เจ้า
เมื่อเปิ้นจะหมดลมหายใจทางศูนย์สภากาชาดไทยครับ
เจ้า เจ้า
เปิ้นได้อ่าเปิ้นได้
ศูนย์บริจาคอวัยวะ
อ่าแนะนำมาก็ ก็เลยว่า ไอ้คำนี้มาปรึกษาปีๆน้องๆญาติๆอย่าง ให้เห็นดีด้วยพ้องนะ
เจ้า
ตรงนั้นว่าทางญาติทั้งหมดก็ให้คำตอบว่า ก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะไปคือ อ่าถึงแม้เขาจะตายไปก็ อ่าหลวงตาเขายังยังมีอยู่คือผู้มีผลประโยชน์กับผู้ที่รอรับ
เจ้า
อ่า
ไปก็
เพราะว่าดวงตาก็ไปช่วยคนแหมคนหนึ่งเนาะ
อืมใช่
ไตก็แหมคน หัวใจก็แหมคนได้แหมสามคนกัน
ใช่ เขาก็เลยว่าอืมรู้สึกภูมิใจนะแล้วเดี๋ยวนี้ไปไปไหนเนี่ยคนที่เปิ้นจำเขาได้เปิ้นว่าเอ้าเป็นลูกตัวก้าจะอันจี้วันก่อนไปขึ้นบ้านใหม่เปิ้นบอกว่าเออตัวคิดได้จะได้คือคนบ้านเฮาโบราณเปิ้นเข้าใจว่าการที่มอบตานี่คือควักออกไปหมด
เจ้า เจ้า
เขาบอกบาจ้ายบ่ได้ควักตีตอนดูศพ วันเผาก็เหมือนตีรับบ่ได้
เจ้า
ตีบ่ได้แบบตาโบอย่างหรอกอืมตีรับบ่ได้บ่ได้มีอย่างปกติเปิ้นทำความสะอาดให้ดีมากบ่ต้องมาคิดว่า
เจ้า
ตายไปบ่ได้ตับได้ไตได้หยังไปตัวเฮาว่า ไผจะไปฮู้คนที่ตายไปเปิ้นก็แค่บ่รับรู้แล้วอืมเฮาก็บอกเปิ้นพยายามให้คนเปิ้นเข้าใจ
เจ้า เจ้า
บางคนก็ยังบอกว่าก็แม่มันน่าจะขายมั้งเฮาก็เลยว่าอืมถ้าฮู้ว่าขายอู้จริงๆอืม
เจ้า ก็คือเหมือนกับเขาก็ได้ช่วยให้ข้อมูลเนาะ
แต่
ช่วยให้ข้อมูลกับคนที่เปิ่นบ่ฮู้
ใช่
ก็เหมือนกับเป็นแม่ก็เป็นสะพานบุญต่อไปแหม
แม่นอันนี้ก็บอกยังตอนนี้พี่สาวอันนี้ตัวแม่เองก็ว่าเดี๋ยวถ้าเสร็จธุระก็อาจจะไปทำเหมือนกันเพราะว่าอย่างที่บอกทุกคนไปที่เดียวกันหมด
เจ้า เจ้า
ตายก็แค่เผาแล้วบอกฮู้ได้ซ้ำว่าเปิ้นตามอย่างฮือเคาะหลังฮีตได้ไม่ได้คือ ผมได้สนใจตรงนี้คืออันใดที่ใจได้ก็ไปเถอะ
เจ้า เจ้า
ดีกว่ามาเผาไปได้เนาะ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์วรเชษฐ์ เตชรักษ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลลำปาง ปัจจุบันประเทศไทยเรามีผู้ป่วยที่รอคอยการรักษาด้วยการปลูกถ่ายอวัยวะ ไม่ว่าจะเป็นหัวใจ ไต กระจกตา หรืออวัยวะอื่นๆ เป็นจำนวนมาก การบริจาคอวัยวะ เป็นการให้ชีวิตใหม่แก่ผู้ที่รอคอยการปลูกถ่ายอวัยวะ เป็นการแสดงถึงความรัก ความเมตตา การให้ความหวัง ในทุกการบริจาค ไม่เพียงแต่จะช่วยให้ผู้ป่วยที่รอคอยได้รับโอกาสในการที่จะมีชีวิตใหม่ การบริจาคอวัยวะเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ท่านไม่เพียงแต่จะมอบชีวิตใหม่ให้กับคนอื่น แต่ยังได้สร้างความหวังให้กับครอบครัว และสังคมอย่างกว้างขวาง เราจึงขอเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไปด้วยกัน หากท่านสนใจที่จะร่วมบริจาคอวัยวะ หรืออยากรับทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อศูนย์บริจาคอวัยวะของโรงพยาบาลลำปางได้ทุกเมื่อ เราพร้อมที่จะให้คำแนะนำและช่วยเหลือในทุกขั้นตอนครับ
การบริจาคอวัยวะคือการให้ชีวิต มาร่วมสร้างความเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน ลงทะเบียนเป็นผู้บริจาคอวัยวะได้ที่ศูนย์รับบริจาคอวัยวะ โรงพยาบาลลำปาง หรือโทรสอบถาม ศูนย์ ห้า สี่ สอง สาม เจ็ด สี่ ศูนย์ ศูนย์ ต่อ หนึ่งหนึ่งสามหนึ่ง